ขอต้อนรับทุกคนกลับมาสู่เกม R.E.P.O นะครับผมวันนี้เรามาอีกแล้ว 6 คนเลย วันนี้มีสมาร์ตี้ด้วยสีขาวอยู่ไหนวะ ไหนอะมาร์ท
ไปไหนอ่ะ
ตาย ตายเก้าอี้
เอ้า
โอเคนี่อยู่นี่ฮะ
พี่มาร์ท
คุณสมาร์ตี้นะครับ แล้วก็คุณโอ๊ตคุณหมู คุณคิง คุณฟิล6 คน วันนี้เต็มทีม มาเล่นต่อ save เดิม เราจะพาคุณมาร์ทไปจือบ่อกัน
ปิ้งช้อปปิ้ง
ซื้ออะไรอ่ะซื้ออะไร
ไป ซื้ออะไรก็ได้คือ
กล่องเล็กพี่
เลือดกูเหลือแค่หนึ่งอะตอนเนี้ย กูเพิ่งรู้ว่าเลือดกูเหลือหนึ่ง
ครับ
มาร์ทขอเลือดหน่อยเด
พี่มาร์ทจิ้มหลังให้หน่อยจิ้มหลังให้หน่อย
อ่ะ
จิ้มตรง
ตรง
คนไหนอ่ะ
ต้นคอ
ต้นคอนี่ฟิลคนนี้คนนี้
มันจิ้มตอนนี้ไม่ได้
จิ้มไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยไปจิ้มที่งานเริ่ม
ต้องเริ่มก่อน
จิ้มยังไงอ่ะ
นะ
อยากโดนจิ้มว่ะกดคลิกซ้าย
เฮ้ยคนอื่นห้ามจิ้มพี่จิ้มคนได้คนเดียว
ไม่ได้เลย
ไม่ใช่ไหนเลือดขอเลือดหน่อย
กินแล้ว
เดี๋ยว
แบ่งหน่อยขอจิ้มหน่อยจิ้ม
แบงค์หน่อย
เฮ้ยพี่จิ้มเองอยู่เฉย
หน่อยจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
คนอื่นห้ามจิ้มพี่จิ้มเองโอ้ยกูเหลือ50แล้ว
พี่ พี่ ตู้หมื่นเลย
อ่ะกูช่วย
โอ้หมื่นเลยเหรอ
อุ้ย 10,000
ถือดีๆถือดีๆถือดีๆ
10,000 10,000
เอากลับบ้านไป
หนึ่ง
เดี๋ยวดิ
เร็วกลับบ้านไปเลย
เอากลับบ้านเลย
เอากลับบ้านเลยเอากลับบ้านเลย่
หนึ งสองสาม ช่วยกันหน่อยขออีกคนหนึ่งเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเล่หุยเอ้าเฮ้ยเล่หุยเฮ้ย
บ้านกลับบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยเล่หุยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ย
เฮ้ยเลย เฮ้ย เลย
เว้ยหมูเว้ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เว้ยเว้ยเฮ้ยหมูเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเว้ยหมู
โอ้ยเฮ้ย
โอ้เว้ยให้มาร์ทเป็นหน่วยสำรวจไปตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปเจอดีๆเกมนี้ เสียงอะไรวะมาร์ท
ไปไหนอ่ะ
ไปหาของหาเงิน
คิงมึงไปไหนเนี่ย
ผมมีอีก
ไม่รู้กูขึ้นชั้นบน
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
มีอีกมีอีก
รถเข็นไปนู่นแล้ว
อันนี้1,000ใครทำของแตกไว้เฮียลบต้อง3-4 พัน
นะพี่
อะไร
อุ้ยมาช่วยหน่อยพี่
ใครเป็นไรอ่ะ
โอ้ยเฮียเนี่ย
อุ้ยเลยอุ้ย
โอ้โหใหญ่ไปปะ
งอพี่อะไรมาเนี่ย
ก้อนอะไรวะเนี่ย ฟอสซิลเหรอมีกระดูกข้างในด้วย
อุ้ย เลยอุ้ย
เว้ย
ส่องเข้าไปส่องเข้าไป
ถือดีๆ
เข้าไงอ่ะ
ปลา
โอ้ย
จะหมุนทำไมเล่า
ปลารถหมดแล้ว
หมูเข้าไป
แตกแตก
ปลารถหมด
ดิ
แตกแตก
แล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นเอาไอตัวสีเขียวเดินเข้าไปก่อน ใครก็ได้
จับข้างล่างดิจับต่ำๆจับต่ำๆจับต่ำๆไปจับอะไรข้างบนเนี่ยมันก็
เอา
หมูอย่าไปจับตรงนั้นจับอีกด้านนึงดิ
จับต่ำๆ
เอาตรงไหน
ไอ้เหี้ย
เออ
เข้าไปข้างในคนดิเข้าไปข้างในคนนึงแล้วดึงไปดึงไปสองคนหน้าดึงไป
งัดขึ้นไป
เนี่ยเออ
กูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆทุกคน
เออ
เสียงอะไรไม่รู้
พี่คิดเองพี่คิดมาก
ไม่มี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 
กูว่ากูไม่ได้คิดเองหรอก
ยกข้างๆยกข้างๆ
สวัสดีครับ
เชี่ยช่วยด้วย
นี่
อะไร
ใครเป็นไรอ่ะ
ปิดประตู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 
อะไร
อีสัตว์
ประตูแล้ว
เออ ยังอยู่ป่ะน่ะข้างนอกอ่ะ คน ตายแก่แล้ววะเนี่ยคน
มันอยู่ดีนะ
อะไร
นี่ไง
มันมีตัวหน้าเหมือนแบบตัวตลกตัวตลกอะตัวตลก
มาเลย ไหนอ่ะ
นั่นไงลุง
ว้าย คุณหลบเร็วหลบเร็ว
ลุงต้องเงียบลุงต้องเงียบ
บอกฟิลเหอะ
หลบเร็วทุกคน
เงียบ
มึงเงียบๆสิ
ควายหมอควาย
มันไปยัง
กวน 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 ตอนนี้เราต้องหาจุดต่อไปทุกคนไปหาจุดต่อไป
ถังน้ำมันถังน้ำมันถังน้ำมันสีแดง
เอานี้ก่อน 2,900 เอาไปก่อน อะไรอะไรอุ้ยเชี่ยตัวเหี้ยเนี่ยบนหลังคาบนเพดาน
อะไร อะไรอะอะไรอะ อะไรตัวอะไร
บนเพดานห้องในห้องตรงรถเข็นน่ะมีลูกกระตา
ลูกกระตาลูกกระตามันเป็นลูกกระตาลูกกระตา
ลูกกระตา
ไหนตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นลูก ไปไหนไม่รู้
ไม่มีเลยคุณ
มัน
ไม่มีพี่
ไม่มี
จ้องกูแล้วเมื่อกี้
คุณหลอนปะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
ก็โดนเล่นไปแล้วไง
คุณหลอน
โดนเซ็ตหย่อแน่
คิดไปเองปะเนี่ย
เนี่ยช่วยกันยกช่วยกันยก
ช่วยยกหน่อย
ถังจะระเบิดใส่หัวมันน่ะใจเย็นใจเย็นถังจะระเบิด
เฮ้ยอย่ามั วแต่เบาอะมาร์ทหาย
พี่มาร์คไปไหนอ่ะ
มาร์ทโซโล่ไปแล้วเปล่า Solo Leveling
พี่มาร์ค
ทรงจินมาร์ค
เออทรงจินมาร์ค
ถ้าเห็นหัวมาร์ทแตกก็คือนั่นแหละนี่ลูกอะไรวะ
ทำไมเห็นพี่มาร์คเข้าเกมใหม่อ่ะ
ทุกคนลูกกระปุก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  อุ้ย
โอ้
<laughs> ลูกกระปุกลูกกระปุก
แล้วก็
โอ้
ไอหมูมึงทำ
ไอ้เหี้ย
แตก 5,000 เลยนะกูเห็น
ขอบแตกอีกแล้วคุณ
หมูแตกง่ายจังวะ
แตกง่ายจังวะหมู
เออ
ลูกกระปุกเฮ้ยเอาตู้เซิร์ฟเวอร์ไปดิพวกเรา 20,000 เร็ว ตู้เซิร์ฟเวอร์
เล่นของใหญ่ด้วย
ตู้เซิร์ฟเวอร์
เฮียโคตรหนัก
โอ้ยเล่นของยากมาด้วย
ตรงไหนอะอยู่ไหน
ทางไหนอะคิง
พี่พี่
ต้องไปทางไหนเนี่ย
ฮะ
นี่ have some cat
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
นี่เอาตู้เซิร์ฟเวอร์มาแล้ว
เอาปล่อยลงต่ำหน่อย ตู้เซิร์ฟเวอร์เร็ว
พี่มาช่วยยกอันนี้ก่อนนี่
ไอ้เหี้ยแล้วตู้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมึงก็เอาตู้เซิร์ฟเวอร์ไปก่อนดิ
ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์นี่
อีสัตว์ ตู้เซิร์ฟเวอร์นี่ก็ 20,000 เฮ้ยพังหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอาทีละอันเอาทีละอัน โอ้ยแตกชิบหายหมดแล้ว
ยกสูงสูงยกสูงสูงยกสูงสูงยกสูง
พี่ตั้ง ตั้งตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้น
มันไม่มีอารมณ์มาดิ
ต้องตั้งขึ้น
มัน
มาเข้ามาเข้ามา
เออ
ไม่มีอารมณ์มันไม่ตั้งอ่ะ
ถอ
นี่ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ 24,000
คุณเครื่องปีโต้คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
โอ๊ต
ไป
เครื่องปีเตอร์คอมพิวเตอร์
เอา ตั้งขึ้นตั้งขึ้นอย่าเพิ่ง
พีสเตอร์สโกปเตอร์
เอาเข้ามาอย่าเพิ่งเอาเข้ามาตั้งนี่ก่อน
อย่าไปกลัวเอาเข้าไปเลย
พี่นัทพี่ตั้งไว้พี่
ใช่เหรอ
ไม่ตั้งไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์
ตั้งดิ โอเคไม่ได้เข้า
เฮ้ยอย่า
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ท้ายนะเอ้ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ระวังหัวปีเตอร์คอมพิวเตอร์จะไปแล้ว
อุ้ย
มาร์ทอยู่ไหนเนี่ย refund ยัง เฮ้ยเฮียลุ
พี่มาหลุดพี่มาหลุดอุ้ยไหว
ง
โอ้
โอ้คุณพูดทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไปแล้วยังจะพูดให้กูโดนยิงอีก โดนลุงยิงแน่แต่ด่านนี้มอนไม่ยากนี่หว่ามอนเป็นลุง
มันไปไหนแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ตัวยี่เลยเนี่ยโอ้ย
แมงสาบแมงสาบ
ฮะ
กระจัวแมน
โอ้ยเชี่ย
โอ้ยมันเดินซุยมันเดินซุย
ขึ้นด้วย ไปทางไหนอ่ะ
อ๋อใครดึงไอ้โอ๊ตดึงอะไรอ่ะไอ้โอ๊ต
ไปทางไหนเนี่ย
หัวกูอยู่ไหนเนี่ยหัวกูอะ
อืม interesting กลับหลังครับ
อุ้ยอุ้ยลุงมา
เงียบสิ นั่นไงลุงมาลุงมา ลุงมาแล้วไปเรียกมันทำไมอ่ะแตกไปดิตำตาเลยยืนหน้าพี่เนี่ยไอ้เหี้ยเหลือคนเดียวละ
ทำไงอะ
ไอ้เชี่ยโอ๊ตแตกแน่เลย
หมดตี้ปะเนี่ย
จะผ่านอยู่แล้วมึง
ไม่ถ้าเราฟื้นเราจะได้เลือดคืน
มันเอาหัวใครไป มันไม่เอาหัวใครไปเลยมันไปคนเดียว
ไปเหอะให้มัน
ให้มันกลับให้ได้เหอะมึง
ไปให้ถึงเหอะได้เงินมาตั้งเยอะเดี๋ยวไปซื้อของเขาก็ได้
เริ่มมันอย่างเยอะเลยดิ
เออ
แต่โดนโป้งเดียวก็ตายอยู่ดีด้วยขนาดเนี้ย คอยดูเดี๋ยวแมงสาบวิ่งไถหลังมันนะคอยดูนะ
ยงยงยง
โดนแมงสาบวิ่งไถหลัง
ดูแมปไปเดินไปเหงาสัตว์
ถ้าเขารอดเราจะได้ไปต่อถ้าเขาแตกเราจะไม่ได้ไปต่อ
ถูกแล้วนี่ไง
เฮ้ย
เย้
มาดิวะไอ้
เอ้ยทำห้าวอ่ะ
มาดิวะ
อ้าวอ้าว
เฮ้ยเลือด
โอ้โหของ
โอ้
บุฟเฟ่
กินก่อนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขอด้วย
อูอีอา
เฮ้ย เฮ้ย
อาอีอู
อุ้ยอ่าอุ้ย
อูอีอา
เอ้ยทำไมไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
กด E สิแม่
กดไม่ได้เลยสักอัน
คลิกซ้ายแล้ว E
หยิบแล้วกด E หยิบแล้วกด E
กด
นี่ไง
เหลืออันนึงอ่ะ
ได้มา50
โอ้ยอา
อะอีอู
อีอาแม่มึง
เอ้ยด่าพี่เหรอ อะอีอ
เฮ้ยู
อีอา เกมเฮียไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยไร้สาระใช่ไหมลูกกระปุก
เออ
อุ้ย
โอ้
อะไรวะเนี่ย
โอ้
ตุ๊กตาผี
พี่นัทถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปพี่
ดูดีนะเนี่ย
หนึ่งสองเฮียอะไรถ่ายรูปอะไร
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปพี่ไม่ด่ามันถ่ายรูปพี่อะไรเนี่ยพี่
มันเตะเราอ่ะ จับมันดีๆจับมันดีๆมันดิ้นมันดิ้นช่วยกันขึงมันไว้ไล่วิญญาณออกจากตัวมันไล่วิญญาณออกจากตัวมัน
แอนนาเบล แอนนาเบล แอนนา เอาใส่เอาใส่ เอาใส่เอาใส่
วางดิ
ปล่อยดิ
ปล่อยปล่อย
อนุป
ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อย
ปัจ
ปล่อย
ปล่อย
จเย
ปล่อย
อปติเทเทนา
เอาไปใส่
ปัตติยา
บ้านดีกว่าเอาไปใส่บ้านดีกว่า
ปฏิเท
แน่นักนะมึงอ่ะ ต้องเจอจานคงอย่างกู
พี่มาทำอะไรพี่
โอ้ยเชี่ย
โอ้
อะไรอ่ะโอ้
เฮ้ยพวกเราช่วยหน่อยเด้ 17,000 เว้ย
ช่วยกันยกช่วยกันยก
จบเลยปะเนี่ยจบเลยปะเนี่ย checkpoint แรก
มันเขียน
เอาไปเอาไปเอาเข้า
เฮ้ยโอ้ทำดีทำดียกดียกดี
มันเขียนว่าอะไรอ่ะมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
เข้าเลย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 
วาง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 
เออ
ออกมาออกมาคุณ
กดไปก่อนเลยว่ะ
จริงทำดีกว่าไอโอ๊ตอีก
มาร์ท
เอ้าไอ้สัตว์
มาต้องรีบทำประโยชน์เพราะว่าเดี๋ยวมาต้อง refund ไงเร็ว
ตรงอะไรอ่ะ
นั่นตัวเฮียอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
ตัวเหี้ยไง
โอเครู้เรื่องเลยพี่
หลบดิหลบก่อนแล้วไอ้เฮียกูหลบแล้วไม่รู้ละตัวหน้าเหมือนหนอน
ไหนตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะคุณตัวอะไรอ่ะ
ก็เงียบเถอะเงียบเถอะ
มันคือตัว
เอ้ยกูอยากมีเรื่องว่ะอูอีอา อะอีอูอีอา นั่นไง
ตายไหม
ไอ้เฮียตัวอะไรอ่ะคานมาไม่ใช่กระจัวด้วย
อุ้ย
กระโหลกมีขากระโหลกมีขาขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงไว้ขึ้นที่สูงไว้
ไม่ใช่มันมีตัวคันคาน อุ้ยมันร้องมันร้อง
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ใครตายใครตายข้างล่างอ่ะ
ใครตาย
กูเกลียดคำนี้มากเลยอะไรอ่ะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันมาแล้วปะ
ถ้ามันมาคุณตายอะไรแต่คุณพูดแต่อะไรอ่ะเนี่ย
เนี่ยมันลากอะไรอ่ะ
ก็หัวเพื่อนมึงอะ
ไหนหัวเพื่อนกูเอ้าพี่ม้าตายเหรอ
คุณ
ฮะ
มันยืนอยู่นั่นนะมันยืนอยู่นั่นนะ
เฮ้ยมีคนเปิดเดี๋ยวรถดีกว่า
ไหนอ่ะ จะไปเอาหัวเพื่อนไง เอามาแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่แบลเอง
คุณเอามาแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่แบลเอง หัวไอ้หมูไอ้เหี้ยหัวไหว้เจ้าหัวหมูอ่ะ
งั้นปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
ไอ้หมูมึงได้ยินป่ะ มึงนี่มัน โอ้ย
อะไรอ่ะไอ้อันนี้มันตัวอ้วก
อะไรอ่ะ
เออ อันนี้มันตัว
ไอ้สัตว์มันกลายร่างไงดิ
ไอ้เหี้ย
มันจะพูดไม่รู้เรื่องไงดิไอ้ปีศาจหน้ากี อย่ามายุ่งกับกูไปไกลๆ ไอ้เหี้ยช่วยด้วยเหี้ยอะไรล่ะ ไม่ ไอ้เหี้ยไปไกลๆไม่ พูดเป็นคำเดียวอ่ะ
เอาตู้ทีวีก่อนนะ
อ้าวมาร์ท ทำไมไม่พูดอ้าวไอโอ๊ตเหรอไอ้เหี้ย
ไอ เอ้าอะไรวะแปลกๆนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาหัวหมูไปไว้ก่อน
รถหัวหมูอะไหว้ใครอ่ะ
ว่ายมึงอ่ะ
เจ็กกงเจ็กกันอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยโอ๊ตโอ้มึงนี่
โอ้พี่โอ โอ้พี่โอเจ็กกันไม่พี่มีที่ไหนไม่เห็นเลย
แล้วพวกมันอยู่ไหนวะ
สองคนมาช่วยยกรูปปั้นยักษ์หน่อย
เออมาช่วยยกรูปปั้นหน่อยดิ
มันจะใหญ่สักแค่ไหนเชียววะ
มาในทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่รถทิ้งไว้ก่อน
โอ๊ตมึงเอารถไปเลย เอารถไปเลย
ทิ้งรถไว้ก่อน
เอาไปเข้าเลย มาไหนรูปปั้น
คุณ
ไม่ได้
อะไร
บนนี้
พี่ม้าตายแล้วเกมหลุดด้วย
อีกแล้วเหรอ
เออตายแล้วก็เกมหลุด
สมเป็นมนุษย์รีฟันเฮียอะไรเนี่ยติดเหรอ
นี่
มันหนักอ่ะ
มันติด ได้ละ
นี่ไงออกละออกละออกละ
อ่ะดึง
อ่ะปะ
คุณลากไปเลย คุณถอยหลังเข้าไปในห้องนั้นนะโอ้ยคุณ
อยู่ไหน อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อุ้ยโดนเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ คุณอะไรอ่ะ
เงียบเงียบเงียบ
อะไร
เงียบ มา ยกยกยก ยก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  พังชิบหายหมดแล้ว <laughs> มาเลี้ยวมา
จาก20,000ไม่ใช่หมื่น
เลี้ยวมา เฮ้ยหลุมเฮียเอ้า
อ๊ะ
ไอ้เฮียมีหลุมเฮียด้วยเนี่ย
คุณมันแตกอ่ะ อ้าว ทำไมตายอ่ะ
พี่ผมเห็นของ
ทำไมพี่นา
วิ่งตกหลุม
ระวัง
ตายอ่ะ
เฉย
ระวังล่วงลงไป
ตายได้ไงอ่ะ
พอกูหันหลังเดินตกหลุมซะงั้น
เนี่ยแล้วของก็พังเลยเมื่อกี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ตายพี่นาตายหล่นลงไปข้างล่างเปล่า
วูบเหรอพี่ใจวิว
ไม่รู้อยู่ดีๆก็ตายแล้วไอ้รูปปั้น
หล่นลงไปในเหวไง
ที่หอบมาก็แตกเลย
หล่นลงไปในหิว นี่ด่านนี้เราได้เงิน
โอ้โห
โอ้โหได้
เท่าไหร่เนี่ย
แล้วจะเอาตังค์ไหนมาพอเนี่ย
หิว
ไม่มีตังค์
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เศร้าไอ้เหี้ยสมาร์ตี้ refund เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เล่นแล้วหลุดตลอด สงสัยเราจะจบกันแค่นี้ว่ะมันไม่มีของมีค่าอะไรเหี้ยหมดแล้วเหงาเลยตอนนี้เงียบเลยถ้ารูปปั้นนั้นมาถึงก็น่าจะได้แต่รูปปั้นมันแตกไปแล้ว
แต่มาไม่ถึง
นี่ไง
แฮ่
อีเหี้ยตกใจหมด
เหี้ย เกือบชนหล่นแล้วน่ะ ได้ของปะ
เออเจออะไรปะ
ไม่มีอ่ะ เจอ
อย่าจก
ตอนนี้ไปใส่กัน
เฮ้ยนิดเดียว
13,000เอง มันจะรู้กันไหมนี่ว่าต้องหมื่น
ใส่
ครบไหม
ต้อง20,000นี่
รู้ดิมันมีตัวเลขอยู่
ปึ๊บ
เออ
ไข่เท่าไหร่
มันฉลาดแล้ว
โอ้
อีก 7,000
โอ้
เขา
อะไร
เนี่ย
อาจจะไปเจอกับพิน
อะไรเนี่ย เฮ้ยของเต็มเลย
โอ
ของแอ้นนาเบล
ไปตรงนั้นยังไง
เอาวะเอาวะ
น่าจะรอด
กูเอารถขึ้นไปเอาของได้ปะ
แล้วครับผม
เอาวะมีโอกาสผ่านวะ
มันจะเอาของล่างนะมันก็วางไว้ตรงนี้สิวะ
ไปฝั่งนู้นไง อ๋อโอ้โหกูถาม
แต่อันนาเบลมันจะดิ้นของแตกไหม
มึงก็สามารถนะ
นั่นดิ ต้องถือแยกไปนะแอนนาเบลนะ
เออ
เฮ้ย
มึงมาช่วยกูยกมีแอนนาเบลเนี่ยกูทำยังไง
5,000ก็
อีกแล้วเหรออีโอ๊ตอยู่ไหนอะ
แล้วมันไม่ยกแอนนาเบลก่อนวะแล้ว
เอา
ก็
มันยกอย่างอื่นมันจะได้ไม่เสีย
แอนนาเบลมันแพงอยู่นะมึง
ไม่แต่
หาย
มึงส่งแรดทะลุรูนี้ได้ปะเดี๋ยวกูไปรับข้างล่าง
ไม่ต้อง เอาแอนนาเบลไปก็ผ่านแล้วป่ะเอาไปแค่นี้ก็พอแล้ว
ก็ใช่แต่เราไว้ซื้อของ
ใจเย็นใจเย็น
แล้วมันไม่เอา
ปล่อยปล่อยปล่อย
รถมาลองไว้เรา
แตกไหมล่ะ
เออ
หัวแตก
ได้ไหม
ผ่านแล้ว มาโอ้โหชุดใหญ่เลยเฮีย
เอามันทำลายของด้วย
มันทุบรถทุบอะไรพังหมด ตูม
โอ้ยโอ้เรียบร้อย
อู้ หู
เฮียเจ็บไอ้สัตว์
เอาแอนนาเบลไปสู้มัน เอาแอนนาเบลไปตีมันเลย
ฟิลดันกลับมานิดนึง อ้าเชี่ยโอ้ยสัตว์
เละ
ดันไม่ได้อะมึงหนักมึงต้องถือด้วยฝั่งนู้น
เละ
เละเละ
โอ้โห
พังหมดและของไอ
หมด
พังแล้วไอ้
หมด
คิงตายปะเนี่ย
เหี้ย
เหลือความหวังเดียวแค่พิน
ไอ้เหี้ยจากจะได้ผ่านตัวอะไรไม่รู้มาเริ่มเลย
มันไม่ใช่แอนนาเบลสู้มันเลย
หลบไม่ได้ไง ไปยืนตรงนี้เดี๋
เอาแอนนาเบลไปตีมัน
ใช่
ยวมันก็ตีพินอีกอะยืนตรงนี้ มันเห็นนะ
ใช่
ใครวะที่นั่งอยู่เนี่ย
ทุบแล้วมันจะทุบแล้วมันจะทุบแล้ว
นี่ง้างเรียบร้อย
อีเหี้ยนี่
กูว่าได้เริ่มใหม่
มีจับ
โอ้ยพังหมดแล้วไอสัตว์
โอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้
โอ้โห
ชิบหายแล้วกู
อย แล้วก็ยังจะยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูบอกให้มึงมาช่วยบิดไอ้เหี้ยนั่นก่อนมันติดประตูอยู่
เรียบร้อย กูนั่งดูอยู่ตั้งนานเรียบร้อยครับและนี่ก็คือ
เย้
เจอกูเจอก้
เฮ ย last stand
ู โอ้
และนี่ก็คือ
เฮ้ยเอ้ย
เอาระเบิดไป
ไม่มันสั่งกูให้
ยุ่งของกู
ตูม เฮ้ยออกไป
เฮ้ย
อย่าด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าด้วย อย่าอยู่กูไอ้เหี้ย อย่าด้วย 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 คนอย่างมึง
เราพี่พวกนี้ช่วยอะไรได้วะ
ตาย
มึงเจอรถเข็นกู อย่ายุ่งกับกู
เฮ้ย
เฮียอะไรเนี่ยปิดเลยวะปิดเลยวะ เฮ้ยปืนปืนปะวะ ปืนปะวะ นี่ไงเล่าพวกมึงอะตายแจ๋ซะเอาเฮียหมด เฮ้ยไม่โดน ได้เวลาแล้วไอ้เขียว กูยังอยู่ มึงก็ได้แค่ขับหัวเราะไปเท่านั้นแหละมงลงกู
โอ้ย ภูมิใจเหรอ King of the Loser
King of the Loser
อย่างน้อย
เออภูมิใจมากปะ
มีมงลงเว้ยจบเรียบร้อยนะครับสำหรับ R.E.P.O แบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตายห่าแล้วก็เริ่มใหม่หมดเลยด้วยนะฮะ
เอาพี่มาร์คอะ
พี่มา refund แล้ว
พี่มาเลยฟัง
สมาร์ตี้บทน้อยมากวันนี้นะครับ refund เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ทำให้เราต้องไปเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เราถึงด่าน5ใช่ไหมนั่นคือด่านสุดท้ายที่ถึง
ใช่
ยากอยู่นะยากอยู่นะ
ไปไกล
ของมันใหญ่และทางมันแคบ
พี่ตายง่ายเกินอ่ะ
กูไม่รู้ก็กูถอยรถรูปปั้นมาแล้วแม่งก็มีหลุมไอ้เหี้ยใครไปเห็นไม่มีใครเบรกกูเลยกูก็ลงไปเลยดินะครับก็นี่ก็คือ R.E.P.O บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย